Qualcomm อาจย้ายการผลิต 2 นาโนเมตร จาก TSMC ไป Samsung เพราะว่าปัญหาด้านต้นทุนการผลิต และข้อจำกัดด้านกำลังการผลิตครับ เนื่องจาก TSMC กำลังเผชิญหน้ากับค่าใช้จ่ายในการผลิตที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อ Apple และ Qualcomm ด้วย ตามรายงานระบุว่า TSMC เนี่ยจะเพิ่มราคาชิปขั้นสูงขึ้น 5-10% ในปีนี้ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ซึ่งไม่ได้ดึงดูดใจลูกค้าเหมือนที่ผ่านมา ในขณะที่ Apple ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ TSMC ต้องหันหนีไปใช้ 3 นาโนเมตรสำหรับ iPhone 17 Pro แทน การเปลี่ยนแปลงไปใช้ 2 นาโนเมตร โดยเลือกใช้ขบวนการผลิต N3P แทน ส่วน Qualcomm เนี่ยมองหาทางเลือกที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่า โดยจะย้ายไปใช้ของทาง Samsung ซึ่งมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า และสามารถแข่งขันได้ดีในเรื่องกำลังการผลิตครับ ในขณะเดียวกัน TSMC ก็เตรียมเพิ่มกำลังการผลิตชิป 2 นาโนเมตร จาก 10,000 แผ่นเวเฟอร์ต่อเดือน เป็น 80,000 แผ่นในปี 2026 เพื่อดึงดูดลูกค้ากลับมานะครับ อย่างไรก็ตาม TSMC เนี่ยต้องแก้ไขปัญหาด้านต้นทุนและประสิทธิภาพในการผลิตให้ดีขึ้น เพื่อคงตำแหน่งผู้นำตลาด หาก Samsung สามารถผลิตชิป 2 นาโนเมตรได้ดีตามที่ Qualcomm คาดหวัง พวกเขาจะสามารถแข่งขันในด้านตลาดชิป 2 นาโนเมตรได้ดีขึ้น และทำให้ TSMC เนี่ยต้องเจอแรงกดดันรักษาความเป็นผู้นำในตลาดเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกเพราะ Samsung ไล่ตามอยู่ครับ